สวัสดีครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับกับอัปเดตฮั้วสวน ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วครับ นี่ครับเพิ่งหดเสร็จ โอ้โห กะอัปเดตมื้อนี้ครับ ลมแฮงกว่าเมื่อวานอีกครับผม เบิ่งปลายไม้ก็ได้ครับ หดไปน้ำน้ำก็พัดมาถึกเจ้าของ โอ้ หนาวครับ โอ้ย ลมอย่างจังเฮียงคักแท้ เนี่ย เบิ่งติล่ะ เพิ่งหดเสร็จเมื่อกี้นี่ครับนี่ แห้งนะครับ ลมพัด นี่ก็ว่าหดเปียกเลยเด้ครับ หดตั้งว่าสองชั่วโมง เกือบสามครับ เบิ่งแหน่ โอ้ย บักพริก ต้นงอต้นงอก คอหักกันเบิดครับ ลมมื้อนี้แบบสุดยอดเลยครับ คันเสียงลมเข้าก็ขอโทษขออภัยนะครับ เบิ่งพุ่นครับ เบิ่งปลายยางเพิ่นครับ เห็นบ่ครับ โอ้ย พุ่นน่ะ กะ มื้อนี้กะมาอัปเดตให้ฟังครับ อี พี ที่สองครับ นี่ ตอนแรกผมว่ามันแต่ดอกครับ <laughs> มะขามแตกยอดครับ โอ้ นี่พุ่นครับหน่วย จักเห็นบ่วุ โอ้ครับ กะมีหน่วยอยู่ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีหน่วยแต่มันก็บ่หลาย เพิ่นสั่งก็ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นอยู่ครับ โอ้ย นี่ครับ กะ อันนี้ก็บักพริกเดือนหนึ่งครับเนี่ย โอ้ย เบิ่งแหน่ ลมพัด เหี่ยวแตบแต่งอยู่ หดน้ำแบบเปียก ก็แห้งนะ แต่ว่าเบิ่งอันนี้ดีกว่าครับผม ผู้เพิ่นซื่นซื่นครับ นี่ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เบิ่งแหน่ มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พากันแตกว่าซั่น เบิ่งแหน่ พูน พูน ป่งกันเบิดแล้วครับ บ่ฮู้ว่าในกล้องเห็นบ่ครับ แต่ว่า โอ้โห เบิ่งแหน่ นี่ ซื่นกว่าเมื่อวานนี่ครับ พุ่นน่ะ แทงยอดกันแบบ โอ้โห หอมนี่มันเกิดไวคัก ถืกกับลมแฮงครับ บักกระเทียมยังบ่ทันขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกระเทียมครับ อันนั้นเพิ่นกำลังดกหญ้าอยู่ นี่ครับ แปลงกระเทียม กระเทียมยังบ่ทันขึ้นเลยครับนี่ เนี่ย แปลงกระเทียม แต่ว่าหอมนี่พุ่นนะ พากันทางขึ้นทางขึ้น เนี่ย ลมแฮงอีหลีเลยครับ พี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่งหดไปเนี่ย เนี่ย เพิ่งหดไปเมื่อกี้เนี่ย ขี้ดินแห้งหมดแล้วครับ โอ้ย เป็นไห้คัก เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็บักขามยักษ์ครับ ยักษ์บ่ยักษ์ครับ อันนี้หน่วยยังบ่ใหญ่เลยครับผม หน่วยใหญ่นี่ส่ำแขนเด็กน้อยครับ แขนหนึ่งอะ ใหญ่คัก ครับกำลังแตกยอดครับ กะมาลุ้นว่าปีนี้สิมีผลผลิตให้เพิ่นบ่ แต่ก็มีผู้เพิ่นสั่งไว้ล่ะครับร้อยโล จักสิได้ให้เพิ่นบ่บุ กะว่ากันไปครับ นี่ครับ หอมแทงหน่อครับ พู้นน่ะ บ่รู้ว่าในคลิปนี้ได้ยินเสียงบ่ คันได้ยินก็ขออภัยเด้อครับ ลมมันแรงอีหลีครับเบิ่งแหน่ เบิ่งปลายยางครับ พัดบึ้มบึ้มอยู่ กะนี่ครับ อันนี้ก็หอมของเพิ่นครับ ที่ว่าไป หอมของเพิ่นกะกำลังเริ่มนะครับ ปลูกลุ้นเพิ่นเนาะ อันโพนข้างล่างก็เตรียมสิปลูกบักพริกครับ กล้าบักพริกไว้หั่นน่ะ กะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเรามาเบิ่งกันต่อครับว่ามันสิเป็นจั่งใด สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ